คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งบนมีดวงดาว4ดวงกำกับนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 1 มิถุนายน 63 นะครับสถิติเข้าต่อเนื่องจาก 35 งวดเป็น 36 งวดครับ เป็น 36 งวดนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ 36 งวดนะครับ เข้าต่อเนื่องนะ เรามาดูกันครับ สักครู่นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันนะครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 1739 1739 ครับ เราดูเลข 3 เลข 9 เลข 1 เข้ามาครบเลยครับ 391 ครับ วันนี้ 1 สิงหาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 1739 1739 ครับ เรามาดูเลข 1 เข้ามา 2 ตัวบนครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 1739 ครับ 1739 1739 ครับ เลข 7 กับเลข 9 เข้ามาครบเลยครับ 3 ตัวรางวัลที่ 1 ครับ 1 กันยายน 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 062 0628 ครับ 0628 นะครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 8 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 กันยายน 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 8406 8406 ครับ ลองดูนะ 8406 เลข 8 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 5173 5173 ครับ 5173 นะครับ เลข 5 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยครับ ต่อมาครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 4062 4062 ครับ 40 4062 เลข 4 เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วย แล้วก็เลข 0 เข้ามาหลัก 10 ครับ เข้ามา 3 ตัวรางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 1739 ครับ 1739 1739 ครับ เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 957 9517 9517 ครับ เรามาดูนะ 951 9517 เลข 9 เข้ามาหลักร้อยหลักสิบครับรางวัลที่ 1 1 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 0628 0628 นะครับ เลข 0 เข้ามาหลักสิบรางวัลที่ 1 ครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 8406 8406 ครับ เรามาดู 8406 8406 เลข 6 เข้ามาหลักสิบรางวัลที่หลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 2 84 โอเค เข้าเลข 6 เข้ามาหลักร้อยครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 9517 ครับ 9517 นะ เลข 9 เข้ามา <coughs> หลักสิบรางวัลที่ 1 เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 17 มกราคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 0628 ครับ 0628 นะ เรามาดูครับ 0628 นะครับ เลข 0 เข้ามาหลักสิบรางวัลที่ 1 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 3592 35 3951 3951 ครับ เรามาดู 3951 3951 ครับ เลข 3 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 5173 5173 ครับ เรามาดูนะ 5173 ครับ เลข 5 เข้ามาหลักร้อยครับ เลข 3 เข้ามาหลักสิบรางวัลที่ 1 ครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 4062 4062 ครับ เรามาดูนะ 4062 เลข 4 กับเลข 2 เข้ามา 3 ตัวบนรางวัลที่ 1 ครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 7395 7395 นะครับ 7395 ครับ เรามาดูนะ 7395 เลข 7 เข้ามาหลักสิบรางวัลที่ 1 ครับ 1 เมษายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 8406 8406 ครับ เรามาดูนะ 8406 เลข 8 เข้ามาหลักสิบรางวัลที่ 1 ครับ 16 เมษายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 7395 7395 ครับ 7395 เลข 7 เข้ามาหลักสิบรางวัลที่ 1 ครับ 2 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 5173 5173 ครับ ลองดูนะ 5173 5173 เลข 5 เข้ามาหลักร้อยครับ เลข 7 เข้ามาหลักสิบครับ รางวัลที่ 1 วิ่งเข้ามา 16 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 2840 2840 ครับ ลองดูนะ 2840 เลข 2 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 6284 6284 ครับ ลองดู 6284 เลข 6 เข้ามาหลักสิบรางวัลที่ 1 เลข 8 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 7395 ครับ 7395 นะ เรามาดูครับ 73 7395 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 เลข 5 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 7395 7395 ครับ เรามาดู 7395 นะครับ เลข 7 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 2 ตำแหน่ง 16 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 0628 0628 นะ เรามาดูครับ 0628 เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 4062 4062 ครับ เรามาดูนะ 4062 4062 นะครับ เลข 0 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 สิงหาคม 64 16 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 2840 2840 ครับ เรามาดู 2840 เลข 4 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมา 1 กันยายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 57 5173 5173 ครับ เรามาดู 5173 5173 นะครับ เลข 3 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยครับ 16 กันยายน 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 3951 3951 ครับ เรามาดูนะ 395 3951 3951 เลข 1 เข้ามาหลักร้อยกับหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 7395 7395 ครับ เลข 3 เข้ามาหลักร้อยครับ เลข 7 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 ตุลาคม 64 ครับ คำนวณวิ่งบนออกมาได้ 7395 7395 ครับ เลข 7 เข้ามาหลักหน่วยครับ เลข 3 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 พฤศจิกายน 64 นะครับ 0 บวก 7 2 14 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกด้วย 98 98 72 บวกด้วย 2 บวกด้วย 5 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 2 10 บวกด้วย 0 บวกด้วย 4 บวกด้วย 5 2 10 บวกด้วย 0 บวกรวมกันได้เท่ากับ 23 23 บวก 3 23 บวก 3 เป็น 26 ใส่ 6 6 บวก 6 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 6 คงที่เป็น 8 8 บวก 6 คงที่เป็น 14 ใส่ 4 ได้ 6284 6284 ครับ 16 พฤศจิกายนออก 032 761 2 ตัวล่าง 57 นะครับ เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ ต่อมา 16 พฤศจิกายน 64 นะครับ เรามาดูนะ 3บวกด้วย1คูณ2ก็คือบวกด้วย2บวกด้วย8 5 4 8 1 8 2 8 3 24 8 4 3 2 8 5 40บวกด้วย0บวกด้วย7บวกด้วย6บวกด้วย4 2 8บวกด้วย8บวกด้วย7บวกด้วย4 2 8บวกด้วย8บวกรวมกันได้เท่ากับ ได้เท่ากับเท่าไหร่41ทวนผมด้วยนะครับไม่ใช่ดูผมอย่างเดียวนะ41 41บวก3คงที่ครับ41บวก3เป็น44ใส่4 4บวก6คงที่เป็น10ใส่0 0บวก6ได้6 6บวก6 6บวก6เป็น12ใส่2ทวนนะ41บวก3เป็น44ใส่4 4บวก6เป็น10ใส่0 0บวก6ได้6 6บวก6เป็น12ใส่2ได้4062 16พฤศจิกายน64นะครับคำนวณในส่วนของตั้มนะครับวิ่งบน วิ่งบนดวงดาว4ดวงนะครับได้4062 4062นะครับเรามาดู1ธันวาคมซิ1ธันวาคม64ครับออก077 258 2ตัวละออก82นะครับเลข2เห็นไหมครับวิ่งเข้ามาหลักร้อยนะครับ1ธันวาคม64ล่ะเรามาดู7บวกด้วย8 2 16บวกด้วย6บวกด้วย8 8 64บวกด้วย4บวกด้วย2เอาใหม่นะเอาใหม่7บวกด้วย8 2 16บวกด้วย6บวกด้วย8 8 64บวกด้วย4บวกด้วย2บวกด้วย7บวกด้วย4 2 8บวกด้วย8บวกด้วย3บวกด้วย8 8 2 16บวกด้วย6บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเกิดขึ้นที่เลขเลยได้ได้เท่าไหร่ครับได้ตัวดูซิได้เท่ากันไหมได้43นะครับดูซิได้เท่ากันไหม43เอา4กัน43 43บวก3เป็น46ใส่6 6บวก6 6บวก6เป็น12 6บวก6เป็น12 2บวก6เป็น8 8บวก6คงที่เป็น14ได้6824 capture ครับ 6284พูดสับกัน อันนี้วิ่งบนนะครับ มีดวงดาวสี่ดวงกำกับด้านบนนะ เข้าตั้งแต่ 1 มิถุนายน 63 กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลย สถิติ 36 งวดติดนะครับ 36 งวดติดนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดแชร์ด้วยนะครับ แบ่งปันแก่เพื่อนด้วย แก่เพื่อนร่วมโลกนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สำหรับคนที่กดติดตามนะ รู้ก่อน รวยก่อน กับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ